สวัสดีแฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับผม สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เช้าวันนี้ครับที่มารถตู้มาจอดครับ ผมอยากมาพักผ่อนที่บ้านครับ เพราะว่าต่อไปหลายวันนะครับต้องไปแสดงทางอื่นไกลๆเหมือนครับผมนานๆทีจะได้แวะมาแถวบ้านก็เลย น่าจะ มานอนอยู่บ้านนี่นะครับ บรรยากาศเช้าวันนี้ครับฝนตกมาแต่เช้าเลยครับ ตอนแรกว่าสิให้เพิ่นงานหยุดครับ แต่เพิ่นหมายเพิ่นอยากเฮ็ดงานครับก็เอาอยากทำก็ทำครับ นี่ก็จะเป็นงานหมวดงานรื้อครับวันนี้รื้อรื้อครับ รื้อคาน อันนี้คืออะไร
เอาแค่นี้เอาเลยคือตัวไปตีลูกตีต้องไว้สิ เอาแค่นี้สิสิได้แก้ขี้เลย
รื้อคานนี้ออกครับรื้อคานนี้ออก รื้อคานนี้ออกครับผม แล้วก็เอาเบียไป วนไปข้างหน้าครับ วันนี้ชุ่มฉ่ำแต่เช้าเลยครับไม่รู้ว่าจะ ได้งานหลายปานไหนครับเพราะว่าดูแล้วฝนก็ท่าทางจะมาอีกครับ พี่น้องคนไหนสนใจสร้างบ้านโทรมาครับศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก หก หกครับผม วันนี้ก็รื้อคานประกอบคานแต่ว่าเท่นี่คือสียากอยู่ครับผมดูท่าทางแล้วเพราะว่าฝนตกครับ ฝนตกมาแต่เช้าขนาดนี้ ทางผุนทางขวามือของบ้านน้องครับรถไถก็ เริ่มมาไถนาแล้วครับ มื้อนี้น่าสิได้งานหน่อยครับพี่น้องครับจังได้แฟนคลับ เอฟ ซี พลังเงียบครับพลังเงียบของน้องอุ๋งอิ๋งครับกลับมา มาเบิ่งมาให้ดันคลิปให้หน่อยนะครับผม ท่าทางจะ ได้งานน้อยครับวันนี้ครับ บ่าวโทนไม่ใช่เนาะวันนี้เขาเป็นบ่าวโทนเนาะ บ่าวโทนหายครับประกาศตามหาบ่าวโทน
เดี๋ยวความที่ตั้ง
เหล็กเหล็กที่จะนั่นคือเป็นเหล็กสเตย์ครับมาดึงไว้ครับย่าน อ๋อ กำแพงมันล่มครับ เราก็ดึงไว้เป็นช่วงๆครับเป็นจุดๆ นั่นพออีก ไปใส่น้อยเห็นเสือแบบแบบเสือม่วงๆแบบแบบเข้าไปในหมู่บ้านมาครับ น่าจะเข้าไปในหมู่บ้าน ครับ สร้างจมฝนเปียกครับ บรรยากาศวันนี้ครับพี่น้องครับฝนฟ้าครับไม่เป็นใจแต่เช้าเลยครับผม ท่าทางจะได้งานน้อยครับ ท่าทางจะงานหน่อยครับเพราะว่าฝนตกครับก็ บางอย่างก็อันตรายครับ บางอย่างก็เฮ็ดบ่ได้เพราะว่าเทปูนครับปัญหาคืองานเทปูนนี่แหละ นี่กบบ่จับกบมานำแน่อยู่นี่ อืม
เห็นเขียดน้อยตัวหนึ่ง
ได้เขียดน้อยตัวหนึ่งเอาไปป่นกินยามเที่ยง
เอาดันให้พี่พี่ ยากยัง
ครับตอนนี้ก็ผูกเหล็กครับ แล้วเพื่อนก็ รายงานไปเรื่อยครับเข้าแบบ เข้าแบบครับเข้าแบบเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นดีกว่านะครับ ครับสองทองนี่ก็ บ่ได้ไปใส่ครับนี่โดนขังไว้ก่อนครับฝนตก ทางนู้นครับ ไถหน้าเมิดแล้วบาทเท่านี้ครับ ทางนี้มันสิหว่านข้าวอะครับคือเฮาก็เฮ็ดได้แค่ส่ำนี้นะครับ ถัดไปทางนู้นเขาจะเป็น ที่บอกเป็นรั้วคาวบอยผสมครับคือจะเฮ็ดบ่ได้นะครับเพราะว่ามันลงบ่ได้ครับ อันนั้นก็ต้องรอไว้ก่อนนะครับเพราะว่าสิหยุดไปงานในช่วงช่วงนี้ครับเพราะว่าเพิ่นหว่านข้าวนะครับก็เกรงใจชาวบ้านเพิ่น นี่ครับเขาก็จะไล่งานมาหลังห้องน้ำต้นต้นมะม่วงนี่แหละครับ ทางนี้ก็ไล่เข้าแบบมา ด้านพูนครับเทคานแล้วแต่ว่ามันเป็นแค่คือมันทำคานสองชั้นครับมันก็เลย มันก็เลยต้องทำอีกรอบหนึ่งเพราะว่าแบบคานเขามัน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 เขาเรียก มันสูงบ่พอครับ ก็เลยต้องทำงานอีกรอบหนึ่งครับ แต่ตรงนี้ปูเราจะหว่านข้าวนะครับขอแกไว้สักอาทิตย์หนึ่งก็เลยต้องฟ้าวเร่งงานครับพี่น้องเอ้ย เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านครับ บรรยากาศในมื้อนี้ครับนี่ครับครึ้มฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ จะรอดได้กี่ถึงไหนก็บ่รู้ครับ โอ้รู้สึกวันนี้ผมจะต้องสั่ง สร้างอิฐบล็อกนี่นะลืมสั่งอิฐบล็อกครับ ลืมสั่งอิฐบล็อกเข้ามาก่อน นี่ครับสองสิงห์ผู้ยิ่งใหญ่ ไป ไปถูกหม่อง บรรยากาศเช้านี้ครับพี่น้องครับ จากในก็ความเห็นเอ่อความเห็นใจครับจากแฟนคลับแฟนเพลงพลังเงียบไปนะครับด้านคลิปนี้ครับผม มาคอมเมนต์คอมเมนต์อะไรก็ได้ครับ นี่ครับ จากนั้นก็ขอความเห็นใจจากแฟนคลับครับ พลังเงียบเลยครับผมมาดันคลิปนี้ครับเขามาแล้วกดไลค์กดแชร์ครับมาเบิ่งให้นะครับ ส่งเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้าเลขหกมาก็ได้ครับถ้าไม่รู้ว่าจะพิมพ์ว่ายังไงนะครับ รับหมดครับผม ขอบพระคุณเพิ่นหลายๆครับมาดันให้เสมอๆครับบางคนก็มานั่งรอแต่คลิปมาดันให้ทุกมื้อครับ ทีมงานเกิดบ่ใส่ครับพี่น้องครับ ใส่เกิบบ่ได้มันแฉะครับ ถ้าใส่เกิบก็ติดลมพอดี ให้น้องอุ้มอยากให้น้องอุ้มอิ่มนะครับมา เอ่อมาเฮ็ดคอนเทนต์ใส่รองเท้าส้นสูงย่างเบิ่งนะครับ ผู้ใดแฟนคลับน้องอุ้มอิ่มครับส่งซิกแนวบอกเพิ่นนะครับว่า ใส่รองเท้าส้นสูงนะครับ มาย่างในนี่ครับ รองเท้าส้นสูงครับมาย่าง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  กับเจวีบ่เพิ่นว่าเห็นเห็นเห็นมันออกคลิปนำกันอยู่ครับ ใส่รองเท้าส้นสูง มาซอย เทปูนนะครับมาซอยหิ้วปูนได้ก็ได้นะครับน้องอุ้มอิ่ม มาด่วนเลยครับ แฟนคลับน้องอุ้มอิ่มครับส่งเสียงบอกน้องเลยครับว่าให้ให้มาทำคอนเทนต์ครับ ใส่ส้นสูงย่างโลด ทีมหลังบ้านน่าจะพักผ่อนกันนะครับ คนอื่นๆน่าจะพักผ่อนกันหมดแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับที่มาศรีสะเกษสร้างบ้านกราบขอบพระคุณทุกท่านหลายๆครับที่ฮักแพงครับแล้วก็เมตตามาเบิ่งคลิปให้คลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้านขอบพระคุณทุกท่านสวัสดีครับ